สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมMega Awaken นะครับก็เป็นเกมใหม่นะเป็นเกม Pokemon เกมใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้ทำอะไรกันต่อนะก็ วันที่3เนาะผม login แค่วันที่3เองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ก่อนจะเริ่มคลิปนะฮะก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอฝากช่องลองช่องใหม่นะ Plern Zone เกมมิ่งนะฮะแล้วก็ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับก็ฝากไปกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับทางช่องได้ทำการเปิดในส่วนของระบบสมาชิกแล้วนะครับก็สามารถมาสมัครสมาชิกกันได้นะครับเพียงแค่เดือนละ20 บาทเท่านั้นนะครับก็ อาจจะได้สิทธิพิเศษนะครับมากมายนะครับผมหรือนะครับก็สนับสนุนผ่านในส่วนของระบบ Super Thanks ได้นะครับอยู่ที่ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะฮะ ถ้าไม่สะดวกก็สามารถกดไลค์นะครับผมกดในส่วนของ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ตอบทุกคอมเมนต์จริงๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ก็ Pokemon ตัวใดมีสปีชีส์ rank สูงที่สุดนะครับ ผมตอบเลยคอซ่าได้ไหม ถูกเว้ย <laughs> โอเครับพลังกายจ้าเห็นด้วยครับเราตกร้อยหมดเลย โอเค ไปครับ นะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียง นะครับด้านบนก่อนละกันนะครับมีอะไรนี่บ้างนะครับ login โอเคโอ้นี่ปิกาจูครับผมได้ของด้วยนะครับ ผมได้ปิกาจูมาแล้วนะฮะโอเคนี่ ก็เป็น A บวกนะครับผมเป็นแรง A บวกนะฮะปิกาจูนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนี่เคลียร์ก่อนนะครับ มาถึงก็ต้องรับของก่อนอันดับแรกนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ดิ โอเคเคลียร์ของแป๊บหนึ่งนะฮะ ก่อนที่เราจะไปเราก็ต้องเคลียร์ของกันหน่อยนึงนะครับ ของเยอะเลย จะกั้มลดแลกแจกแถมไปเรื่อยนะครับ โอเคผ่านไป นี่ครับนี่ได้พิกาชูได้ทองด้วยครับเดี๋ยวก่อนมีอันนึง เก็บรถเร็วนะครับนี่ไหนวะ ไปไหนอะ เอ้ยมันได้แล้วไม่ใช่เหรอโอเค นี่สะสมครบแล้วนะครับนี่มาเลย วู้ยอดครับ แล้วก็นี่จะเป็นเติมเงินเนาะ ออนไลน์แล้ว Pokemon ที่ไม่ใช่ Pokemon ประเภทหญ้านะครับคาตาน่าออมไนท์แอบซอมอสเดริง เดลิงเดลิง อับโบมอสโนนะครับอ่ะ พีดอ <laughs> โอเค ถอนบัตรครับเดี๋ยวซื้อไปก่อนซื้อไปก่อนซื้อไปก่อน ซื้อไปก่อนซื้อไปก่อนซื้อให้หมดซื้อให้หมดนะครับไม่ต้องรอ cooldown ซื้อให้หมดครับโอเค มาต่อเลยครับ อันนี้จะต้องใช้ในส่วนของไอ้นั่นแล้วนะ ใช้เพชรแล้วครับ22280นะครับในการสุ่มการันตีนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีการันตีเหมือนเกมอื่นๆหรือเปล่านะตัวนี้ แต่ว่ากราฟิกใช้ได้นะครับมา ก็รับไปเลยครับเอามาทั้งหมดครับรับให้หมดไล่หมดครับ อ่ะ มีอะไรเอ่ยเวอร์อะไร silver version นะครับ Event Instant นะครับ อ๋อเป็น dungeon ทองนะครับมาดิ นะครับจัดไป dungeon ทองนะฮะ ชุดนี้แหละนะครับ จัดไปเลย dungeon ทอง เหมือนทุกที่เนาะ เหมือนทุกๆเกมอ่ะต้องมี dungeon ขุดทองอะไรแบบนี้ เปิด dungeon ขุดทองนี่มาแล้วครับ เป็นauto ไปเลย อบสวยครับสวยเกรส สวยครับ <laughs> เนียดเด้ง เนียดเด้งครับ มาดิ ร้อยครับเลือดยังมีอยู่4หลอดนะฮะ มาเด้งไปเด้งไป ulti ไม่มาเลยอะ มา สวยครับ ตี6 combo ไป เกรส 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 ดีมาก ulti มายัง skill ต่อเนื่อง perfect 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 เกรส เกรส สวยงาม combo ฮิตวิว มาต่อครับ ปุ้ง เกรส perfect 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 สวยงามละ ulti มาแล้วนี่เจอ LE เอ้าถูกกำลังใช้ ulti เลย ได้ทองมาหลายก้อนอยู่นะครับ อ่ะโอเคก็ อีก9นาทีถึงจะเข้าไปได้ใหม่นะครับ กวาดล้างได้ด้วยเหรออ๋อโอเค ประมาณนี้นะ ก็จะนะครับว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เลเวล18ขึ้นไปสามารถเข้าไปตีได้ทุกตี5นะครับ ของการจำนวนรอบโอเคมันจะเพิ่มความยากไปเรื่อย อ่ะโอเคค่อยว่ากันนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ผ่านไปนะครับเอามาของมา ช่วงฟาร์มของนะครับ ดีมากครับ อ่ะออนไลน์แกผมถามกันง่ายจังวะให้ถามกันบ่อยจัง Pokemon ตัวใดคือจิงจิงคืออะไรวะอ๋อนี่เจนนี่ไอตัวนั่น ไทยเป็นไทยก็งงว่ะทำไปเล่นไป <laughs> อ่ะอัปเกรดไหม อัปเกรดอโรล่าก่อนนะครับอุปกรณ์นะครับ ต้องเลเวล19ก่อนปะ อ๋อโอเคเดี๋ยวเราค่อยอัพแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคเราไป เอ้ยขอผมลองขอฝึกทำ combo นะ แม่งต้องให้ perfect หมดเลยเว้ย โอเคผมเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมว่าใหม่ เมื่อกี้ผมพลาดไปอ่ะโอเค ถ้าเราไม่ทันมันจะใช้ ultimate ใส่เรานะครับแล้วเราจะตายเกลี้ยงอ่ะผมขออีกรอบนึงผมเข้าใจแล้ว มาลองดูครับ ทำได้ดีสบายๆมาดิลองดูครับมา1 2 3 4 5โอเค จบแค่นี้ง่ายๆ super perfect ได้มา50เพชรครับประมาณนี้ก็ไปเล่นเนาะนะครับ อีกด่านนึงมันคืออะไรวะ มันให้ทำอะไร ต้องได้ perfect 1ครั้งเหรอ คืออะไรวะไม่เข้าใจ ยังไงวะ โอเคผิดคิว ผิดคิว perfect แค่ครั้งเดียวเองนะพูดถึงอะ เอาใหม่ดิ มา นี่ไง เอ้า ยังไงอ่ะโอเคค่อยว่ากัน อ่ะ ก็ไปเล่นด่านผจญภัยกันดีกว่านะครับ Adventure อ่ะต่อกันเลยครับด่าน4ลุยกันไปเรื่อยๆนะครับลุยกันไปเรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยวก็เราได้ปิกาจูมาวะเมื่อกี้ อีโคจิโร่ครับ โอ้สบายเลย auto ไปเลย auto แม่งได้แต่กูดอะ <laughs> นะครับเรียบร้อยสบายสบาย Victory 3 ดาวเด้อ มาต่อเลยครับ ลุยกันแบบเรื่อยๆ <laughs> มา perfect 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 เอ้ยเดียวโอเค ก็ได้อยู่ แล้วมีบอสด้วยนะฮะ มาตาโดกัส ดี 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 เฮ้ยอะไรชูเจอ ultimate ครับ ดีนะเป้าหมายเดียวเนี่ย โอ้ยโดน ดี ดี เรียบร้อย ก็ชนะอยู่นะ เลเวล19แล้วนะครับ ก็มีการปลดล็อกระบบอีกเพิ่มอีกนะ อ่ะไปดูกันการอัปเกรดได้นะครับ ออกไปข้างนอกครับ จะมีรูปแบบนะครับ เพิ่มเข้ามา ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเกรดกันเลยแล้วกันนะฮะอุปกรณ์นะครับ สามารถ breakdown ได้นะครับ นี่ เราก็อัพไปเลยนะครับ ทีเดียว ปุ้ง21นะ อ๋อ ตามชิ้นเลยครับ 19 20 21 นะครับ ถึงทำการอัปเกรดได้นะ โอ้ยทำเล่นไปนะ โอเค อ่ะ ไม่มีแล้วละ อยากเอาพิกาชูมาเล่นนะครับ เล่นแทนสแวมเพิร์ดอะ ไหนวะพิกาชูพิกาชูพิกาชู ไปต่อสู้ เอ้ย ไม่เอาดิ อาโรล่า อ่ะ โอเค แล้วก็ผมก็จะอุปถัมภ์พิกาจูครับผม โดยการให้มันตามตัวเรา แล้วก็เพิ่มเวลให้มันครับ level up ไปเลย 19 แล้วก็ breakthrough ไป เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนร่าง เยี่ยม มันเปลี่ยนเป็นไรชูแล้ววะ โอ้ โอ้ ได้เป็นสีเขียวเลยอะ สบาย ก็ทักษะนะครับ ทักษะอ่านให้เต็ม อ่านให้เต็ม เบรกไป ดีมาก ดี ประมาณนี้แหละ นี่พลังรวม สาย skill เนี่ย สายแท้ง สาย def ประมาณนี้ดีกว่าเนาะ มาลุยกันต่อเลย ได้ปิกาจูมาแล้วตอบคำถามครับ Pokemon ตัวใดคือแซปดอสนะครับโหโคตรง่ายนะครับ เทศกาล Pokemon โอเค ภารกิจรับไป ช่วงนี้ช่วงทำ quest อะมันได้ของเยอะ บ่าต่อเลยนะฮะ เอายังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห เยอะจริง เยอะจริง เยอะจังจ้า ลาลุยกันต่อดีกว่านะครับ ไป ลุย โอ้โห เจอ3หนอน <laughs> auto ดีกว่า นี่ ไป auto ได้ มันก็ตีทีเดียวตายเหมือนกันแหละนี่โอเค ผ่าน ไปกันแบบเร็วๆครับ 3ดาวเหมือนกันแหละนะครับ ไม่ได้รอนาน เปิดกล่องหน่อย ของรางวัลครับผม ได้เพชรด้วยนะ มา ต่อเลยครับ ตอนนี้เพชรมี 19,000 แล้วนะฮะ ไม่รู้จะไปสุ่มอะไรดีนะ คิดไม่ออกกัน โดนครับ โดนครับ นี่โดนครับ นี่ลงไปดิ พิกาชู3ดาวเลยนะ ลิซาโดมแค่2ดาวเนี่ย บาย อุ้ยฮารากาซามนะครับ เป็นฟูดินครับ เป็นบอสนะครับผม ลองดิ ลองใช้ skill ดู เอ้าทำไมมันถึงตีเองอะ อะไรวะ เรายังไม่ได้ตีเลยอะ มาโอเคผ่านไป ลุยกันต่อเลยมา ลุยกันแบบเรื่อยๆครับไม่งง ตอนนี้พลังก็ประมาณ10,000 กว่า ไป โป้งเข้าไป perfect มานี่ สวยงาม เยี่ยมไป Mega Awaken มาเปิดของครับปึ้ง อ่านต่อเลยครับ Yes เปิด Yes มานะครับ อ้าวมาดิ มาตาโดกัส auto ไปเลย นี่ตกครับทุบทุบฉกฉก เกม3มิติก็จะประมาณนี้แหละครับภาพสวยไม่กระตุก ได้อยู่ครับลื่นๆนี่ครับมีปรับโปรไฟล์ด้วยนะ ร้อยเนียสอาโรล่าล่วงไป มาต่อเลยครับ ต้องรีบผ่านไปเรื่อยนะให้มันปลดล็อกนะครับระบบต่างๆ โอเคเดี๋ยวจะไปรับของแล้วนะฮะ เดินต่อเลย ดีเลียวรู้ป่ะ นี่เรียนรู้เรียบร้อยครับก็ตามคอมโบของเรานะ อุ้ยลูคาริโอครับเป็นระดับ S นะผมอุ้ยยังเก่งอ่ะ นี่เราล่วงไปเลยลูกค้าโดนลุมแล้วครับ เรียบร้อยลูกค้าไม่ทำอะไรเลยนะครับ อ่ะเฮ้ยยังมันมีไม่ตาย โอ้โดนเลยครับ power up punch ยังไม่ตายแต่ก็เกือบตาย นี่ครับตีไป ตีไปตีไป ชนะครับผม เลเวล20แล้วนะ มาแล้วครับเลเวล20แล้วตอนนี้ มา ต่อเนื่องกันใหญ่ กิวโอ้ยเปิดกิวแล้วเว้ย กิวอะไรเนี่ยเฮ้ยเขาขาดคนเดอะเมกา ผมขอเข้าด้วยได้ไหม ให้ผมเถอะ อะไรวะ ขยับ Pokemon ให้เหมือนกันเพื่ออัพชิ้นส่วน Pokemon พรีเมียมเหรอคืออะไรวะ ลองดู โอ้ได้3เหรอเก็บทันที คืออะไรอ่ะ เล่นได้5ครั้งเหรอโอเค กิจกรรม save มิวทูหรือเปล่า ได้4อ่ะ โอเค มา โอ้โหไม่มีเลย มา โอ้โหไม่มีเลย ครั้งท้าย โอ้โหยิ่งกากไม่มีเลย อ่ะโอเค นี่คือกิวเนี่ย โอ้ ขอพร ขอเศษอะไรดีวะ เท่อะข้างบน ผมชอบเรคอซ่ามากเลย ปรารถนาที่จะเอาเรคอซ่าครับ ป่ะ ก็มีห้องวิจัยนะครับบริจาค ให้ทองกันแล้วกัน โอเค พื้นฐานปกตินะครับผมไม่มีอะไร Red Pocket ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้ว นี่ปกติ ตอบคำถามต่อครับ Pokemon ที่ไม่ใช่ Pokemon บินนะฮะ อีมอนกะก็บิน ดิกเลตดักเลต ซีวีออนดิซีวีออนไม่ใช่บินนะครับ รับของไป เอามันมาเดี๋ยวนี้ โอเค อะไรเนี่ย รับมา โอ้ครับ นะตีทีนึงแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาเลย ปิกาชู ปิก้าปิก้าเลยนะ โอ้ครับเฮียไปเป็นเรคอซ่านะครับ โอ้โห เรคอซ่าเป็น S บวกนะฮะ S plus นะครับ Double S เก่งมากตรงนี้ โอเค มาตีไปเรื่อยครับ เดี๋ยวก็ตายแล้วแป๊บเดียวเอง เออเขาไม่ค่อยเยอะ มันเป็นด่านง่ายไง ร้อย แจ่ม ต่อกันเลยครับ ก็ได้ของครบแล้วนะครับ ก็ทำการเปิดกล่องน้อยก่อน โอ้ก็มีเพชรแจกหมดนะครับ 40 100 เพชรนะในนี้ อันถัดไปเนี่ยนะครับ ก็จะเปิดได้แล้วครับ เป็นด่านที่ 5 นะ แต่ก่อนที่จะไปด่านที่ 5 เนี่ย เรามาเคลียร์ achievement กันบ้าง นะครับ achievement มีอะไรบ้างล่ะเนี่ยครับ เพิ่มเลเวลไหม ไม่ได้เพิ่มเลเวลเลย เพิ่มเลเวลสิครับรออะไร มาเพิ่มเลเวลเลย มาครับ ริซาโด เพิ่มซะ โอเคฮัตซัม อ่ะประมาณนี้แหละครับสวัมเพิร์ส โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ พลัง 11,000 นะครับผม รูปแบบนะฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห ขยันจริง สวัมเพิร์สด้วย โอเค เอาของมันเยอะจังวะ โอเค อ่ะรับไปรับไปรับแม่งให้หมด มาต่อกันเลยครับ อ๋อจดหมายอะไรกัน ใช่ครับ มา ก็เดี๋ยวผ่านด่านกันต่อแล้วนะครับไม่มีอะไรมากนะ ผ่านด่านเพื่อให้มันปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างนะครับ มาลุย6ตัวครับ6 รุม 1 <laughs> ขี้โกงวะ6 รุม 1เลยนะ มาครับเจ้าโกดัก โกดัก ล่วงเลย ว่าไปเป็นด่านทะเลครับที่ สวยงามและเงียบสงบ <laughs> ตีครับตีนี่ไงโดนครับโดน นี่โดนไปดิโดนไปดิ ปิก้าปิก้าเรียบร้อยครับชนะอีกแล้ว อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับไล่เล่นไปเรื่อยนะ พลังกายแม่งมีเยอะไงต้องรีบใช้128นะฮะมาลองดูครับ โอเคครับผมก็ด่านสุดท้ายแล้วครับน่าจะเจอกับตัวโวเคเนียนป่ะ มา โวเคเนียนน่าจะเป็นบอสด่านนี้นะครับ มาลุยเลยลุยเลยวันนี้เล่นด่านผจญภัยเยอะมากนะครับ ตัวเป็นโลดนะครับ คูณได้คูณ 2.8 2วันนี้แล้วกันนะ นะ โอ้มาแล้วครับวอลเคเนียนนี่ครับ S S double S นะครับผม เก่งด้วยครับนี่โดนไม่ได้วอลเคเนียนเหรอไอ้หูอ่านไม่เข้าเว้ย เอ้ยอ่อนอึดเลย เฮ้ยโอ้โหอึดมาก โอ้โหโดนแล้วครับปืนใหญ่ โหเกือบตายตายไหมน่ะ โอ้โหมันยิงไม่หยุดเลยว่ะโอ้โหเบอร์ เนี่ยเปอร์เซียนนะครับร่างธรรมดากับร่างออโรรานะครับมาครับ Solar Beam โดนบ้างครับ อุ้ยล่วงเลยนะครับเหลือ2เนียสครับเอ้ยเหลือ2เปอร์เซียนครับ โตนี่ครับ LE แบตคู่ครับนี่ครับ นี่ดูดิ ยังไงยังไง ลิซา โด ร้อยครับ เอ้ยโอ้โหแถมอีกโอ้โหโดนครับมาดิ โอ้ยตังลน เรียบร้อยโอ้โหผ่านครับเรียบร้อยเลย โอ้ยผ่านก่อนนี้แล้วนะฮะ ก็ได้ของมาเยอะนะ โอเคเรียบร้อยครับผมก็มารับของรางวัลกันนะครับปึ้ง ปึ้ง มาก็ รับ โอ้ได้กล่องมานะครับ โอเคออกไปข้างนอกก่อนนะครับก็มารับของเขินอะไรกันบ้างครับหลังจากที่ เราก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วครับ Pokemon ตัวใดคือเนียสโอ้โหโคตรง่ายเลย อะไรเนี่ย ความสำเร็จนะครับ achievement speed นะครับ อันเล็กน้อยก็สามารถที่จะ โอเค ช่วยเราได้แล้วนะครับ เบรกไปเรียบร้อยครับ สวยงาม อ่ะโอเคก็ จริงๆภารกิจที่เหลือมันก็ให้ทำเรื่อยๆนะ เนี่ยนี่คือภารกิจที่เราพอจะทำได้นะครับเห็นปะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ